การเดินทางเนี่ยนอกจากพาหนะแล้วเนี่ยสิ่งที่มีความสำคัญมากกว่านั่นก็คือมิตรภาพแล้วก็ทุกคนช่วยเหลือกันนะฮะตลอดการเดินทางทำให้การเดินทางของเราเนี่ย ไปสู่จุดมุ่งหมายได้สำเร็จนะฮะ
เส้นทางมันแค่ เจ็ดถึงแปด โลแค่นั้นเอง เจ็ดถึงแปด กิโลอะแต่ตลอดเส้นทางครับ มันมีอะไรให้เราได้ผจญภัยเยอะมาก มีการช่วยเหลือกัน มีการที่เราเห็นว่าแต่ละคนนั้นพอเวลาถึงคิวของใครในการขับรถขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะช่วยดูแลกัน ทุกอย่างเขาทำงานสัมพันธ์กันหมดเลย แล้วมีอุปกรณ์ ที่ใช้ไว้ในการแบบเสริมหรือว่าช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้มันก็มีประมาณหนึ่งครับ แต่ ส่วนใหญ่ใช้ทักษะซะมากกว่า
ระวังข้างๆ ปิด กระจกดีไหม หรือว่าไม่ปิด แล้วแต่เดี๋ยวมดรอนะเดี๋ยวมดรอนะ
น้ำพี่ชายปล่อยมาปล่อยหมดยังหมดยัง
โอเค
โอ้ โอ้ หลบหลบพี่หลบ
ใจเย็นค่ะใจเย็นเก็บแต่วิน
ตรงที่ผมยืนอยู่ฮะเรียกว่าเนินหินนะฮะ ซึ่งเป็นเนินที่มีหินเขาเรียกอะไรหินลอยนะหินลอยซึ่งเป็นหินที่ไม่ได้เกาะอยู่กับดินเนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้รถที่ขึ้นมาเนี่ยลำบากมากแล้วก็ ค่อนข้างจะทรงตัวยากจริงเพราะเมื่อกี้รถที่ฝ้ายกับพี่แมนขึ้นมาเนี่ยก็ ทุลักทุเลเหมือนกันครับแล้วก็ตอนที่ผมไปยืนเนี่ยเอาไฟฉายส่องล้อส่องเพลาให้เขาเนี่ย รู้สึกเสียวเหมือนกับ ประสบการณ์เสียวมากครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย รถที่ขึ้นเนินมาแล้วเนี่ยระยะที่อยู่ระหว่างผมกับรถเนี่ยใกล้มากครับเฉียดขนาดนี้นักแข้งกลับไปครับส่วนอันต่อไปนะก็คือเนินมดงามนะครับเนินมดงามก็จะไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็เอ่อจะไปมดงามกันซึ่งตอนนี้เนี่ยเสียงรถไฟกับเสียงรถพี่แมนเนี่ยไปแล้วครับน่าจะถึงเอ่อเนินมดงามแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเหลือแต่รถผมนะที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ อีกเอ่อคันที่อยู่ข้างหลังอีกสักประมาณ สี่ห้า คันนะครับที่กำลังเตรียมขึ้นมาเนินหินอันนี้ครับ
ไปเลยไปเลยแค่ทานแขวน
พี่แอร์พันแขวน
เอาวินมาพี่ ลงนะลงนะลงนะ
ไปไป ไปมาไปมา ไปไปช่วยช่วยช่วยกันแล้ว
เอ้ยพี่มาทำไมวะ
พี่แมนออกนี่เลย
อีกอีกอีก
อ่ะพอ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 
พอ
ดึงเวนก่อนดึงเวน
ดึงเวนดึงเวน
ดึงเวน โอเคเปลี่ยนเวนเปลี่ยนเวนเปลี่ยนเวนแป๊บนึงครับ แป๊บนึงขอวิ่งหน่อยขวาพี่เยอะ วินก่อน
วินวินพี่วิน
วินก่อนดึงเวน ดึงเวน
ตึงแล้วครับ
นี่มองหลังเห็นปะ
มีขึ้นไปก่อนเรากี่คันครับ
ตอนนี้อยู่ที่เนินมดงามครับเมื่อกี้ฝ้ายมากับพี่แมนก่อนเป็นไงบ้างเพราะพี่ได้ยินเสียงดังมาจากข้างล่างเลยพี่เดินมากับโน้ตสองคน
จริงเหรอไม่ก็คือเหมือนขึ้นมาแล้วมันแบบมันมืดมากอะไรเงี้ยแล้วพอคันเนี้ยคัน
คาริโดคาริโด
คาริโดเอียงอย่างนี้เลย
คาริโดนำมาก่อนแล้วก็เอียง
นำมาก่อนแล้วก็เอียงก็เลยช่วยก็เลยทุกคนก็เลยลงมาแล้วก็ช่วยกันช่วยกันแบบเอาวินมาผูกต้นไม้แบบโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าไอสายเหลืองก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยช่วยกันดูเพราะมันมืดแล้วแล้วก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็นทาง
มองไม่เห็นทางเลย แล้วพอมาคันนี้คันพี่แอร์ก็ก็เหมือนกัน แล้วเราก็นึกว่าเออข้างบนน่าจะมีคนขึ้นไปอยู่ปรากฏเปล่าค่ะ
ก็มาคู่แรกเลยดิ
เรามาคู่แรกค่ะ เหมือนเราเบิกทางมาพี่แมนนั่ง
เพราะเมื่อกี้ไม่คู่พี่เอกคือคันพี่เอกตามมา
จอดตรงนู้นเนี่ย
ใช่แล้วจอดรอแล้วก็ไฟกับ
ไฟนึกว่าพี่เอกขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้ขึ้นพี่เอกเดินขึ้นมา
พี่แอร์เรานึกว่าเขาขึ้นมาแล้วเนาะ
รถผมพี่จอนพี่จอนเขาเหมือนเขาจอดมาเดินดูทางก่อนกับคันเขียวครับแล้วก็มีรถพี่กับเนี่ยตามมา
ใช่แล้ว
ก็ถือว่าเรา
ก็นึกว่าเราเขาขึ้นมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วอย่างเดี๋ยวอ่าคืออย่างคืนนี้เรานอนที่ไหนครับเพราะเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าเราอาจจะลุยไปถึงวัดเลยหรือเปล่าครับ
อ่า ก็
ไม่น่าถึง
ถ้าขึ้นไปถึงสามแยกก็ไม่ยากหรอกครับไปถึงวัดก็ไม่
เรานอนวัดเหรอคะ
ไม่แน่ครับ ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับ
เมื่อกี้เห็นเขาพูด
ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกก็พี่แอพี่แมนกับทุกคนเหมือนต้องลงลงแรงร่วมด้วยช่วยกันหมดเลย
มีผมคนเดียวสินะที่ ที่อยู่ในสามคนนี้เรา สามารถสามารถรู้เรื่อง ฉายไฟตัวเองด้วยนะ
ดูหัวดิพี่แมน ก็พี่แมนก็พี่แมนมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์สูตรหนูก็คอยส่องไฟคอยบอก
เดี๋ยวขอขยับรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวเผื่อ
ขยับรถขยับรถ
เราเคลียร์ทางก่อนดีกว่าครับ
มองตาสอง
แอร์วิโก้แอร์วิโก้น้องทราบว่าสอง